สวัสดีครับผม วันนี้ กลับมากับช่อง Ben10 ลี่ครับผู้ติดตามนะครับผม วันนี้ผมมาเล่น Subway Surfers ปกติกันนะครับผม มาดูกัน ว่าผมจะไปถึงไหน3 2 1ไปเลย เริ่มแล้ว เก็บ jetpack ไปก่อน จักรยานให้ครบนะครับผม จักรยาน เจ้าการจักรยานอันสุดท้ายครับผม สองอย่างพบกันเลย ไปครับผมเจ็ตต่อ เหรียญไปไวมาก ว้ายตายเฉย มันเลื่อนไม่ไปครับผม มันเลื่อนบอกไป มันเลื่อนไม่ไปเอาไหมเอาไหมเมื่อกี้เลื่อนไม่ไป เมื่อกี้ไม่นับนะ โอ้ย เดี๋ยวผิดซอย จักรยานอันสุดท้าย วู้ จักรยานเซตใหม่ เอ้ยตัวเออยู่ข้างบนทุกคน เราเก็บเราได้ ไป รอด แหลก ไปกันต่อ ไปเจ็ตต่ออีก เงินพุ่งทะลุ จักรยานไปไหนหมด ไปต่อ รองเท้าบูท ว่าตาย ขอเข้าใหม่ซะเลย คะแนนไปตั้งเยอะ ไป ใหม่ โอ้ เน็ตเราเป็นบ้าเลยเนี่ย เน็ตผมบ้า แล็ก อยู่ตำรวจก็ไล่ได้เฉย
ไปไกลไหม ไปไกลไหม พี่ไปไกลมากไหม พี่ไปไกลมากไหม
บินแบบไม่หยุดไม่หย่อน ตก
เขียว
กระดอน คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละ